เสียงอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่ว่าจะแค่วินาที ที่ใจฉันได้เจอหน้าเธอ หน้าเธอ อยากเจอเธออีกสักครั้ง แค่มองตาเธอก็รู้คำตอบแต่จะทำไงไม่ให้เธอไป เธอไป เปลี่ยนใจเธอไม่ได้ ไม่ได้อยากจะรั้งหรอกก็เพราะใจมันรู้เธอเต็มใจมาแล้วนี่นา วันสุดท้ายของเธอในไม่ช้า ถ้าพรุ่งนี้เรานั้นเลิกกันแล้วฉันยังคิดถึงเธอได้เปล่าฉันยังโทรไปคุยได้เปล่า ได้เปล่า ไม่ว่าอะไรใช่ไหมเธอเลิกกันแล้วฉันยังฝันถึงเธอได้เปล่ายังแอบคิดถึงวันเก่าๆของเราก็แค่ประโยคบอกเล่าเท่านั้น ไม่ได้ต้องการคำตอบจากเธอ It's your boy T J right here. ยังเสียต่อไปอยากได้รักอยากได้รู้ I don't wanna say goodbye แบบนี้มันคงไม่ดีปล่อยไว้แบบนี้มันจะไม่ดี มันแทบจะทนไม่ไหว ยังคงรักเธออยู่ ไม่ใช่ก็ลองดู Can I do the same Can I call you babe ยังคงกันเหมือนเดิมยังทุกๆวันที่เคยบอกรักเธอทุกๆวันโทรหาเธอทุกๆครั้งให้ฉันทำอยู่ได้ไหม ไม่ได้อยากจะรั้งหรอกก็เพราะใจมันรู้เธอเต็มใจมาแล้วนี่นา วันสุดท้ายของเธอในไม่ช้าถ้าพรุ่งนี้เรานั้นเลิกกันแล้วฉันยังคิดถึงเธอได้เปล่าฉันยังโทรไปคุยได้เปล่า ได้เปล่า ไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถ้าเลิกกันแล้วฉันยังฝันถึงเธอได้เปล่ายังอยากคิดถึงวันเก่าๆของเรา ก็แค่ประโยคบอกเล่าเท่านั้น ไม่ได้ต้องการคำตอบจากเธอ Oh baby เธอเคยดีหรือเปล่าเธอว่าอะไรหรือเปล่า Yeah.
URBOYTJ ครับทุกคนเสียงดังให้ลูกชายของผมหน่อยแล้ว มันเกินจะควบคุมแล้ว เผารถ ฝนตก มันอีกอีกนิดเดียวคือไฟช็อตแถวหน้าเท่านั้นเอง นะครับ
ก็ตอนแรกจะเต้นเหมือนแบบตันไฟตันไงแบบเตะน้ำอ่ะ ไม่ได้
อ่ะถ้าให้เตือนนะอย่าไปหาทำ ทุกวันนี้กูยังตามลบไม่หมดเลย
<laughs> digital footprint อ่ะ
โอ้โหแย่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 
โอเค
ครับ
ก็ขอเสียงให้พี่โอ๊ตหน่อยครับผมพี่โอ๊ตหน่อยที ก็
ดีใจเหลือเกิน
ต้องมีอยู่แล้วนะคนนี้
ครับ
ในคอนเสิร์ตของผมจะไม่มีเขาไม่ได้เลยคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของผมนะฮะ
อ่า นอกจากมีกูแล้วนะครับน้ำหยุดกี่โมงนะครับตรงนี้
งั้นเราถอยดีกว่า <laughs> ถอยหน่อยดีกว่า
เมื่อกี้ลองตากูก็กระพริบหลบน้ำแวบแวบแวบ โอ้ย mechanic แต่ละอย่างกูเลยเหลือจะเชื่อ เออไอตอนตกก็ไม่คิดหรอกมึงลืมสั่งตอนหยุดด้วยไง
จริงๆลืมลืม
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วทุกคน
ครับ
หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรวือหวาแล้ว
อ้าว
แค่นี้เลย
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวคนก็ลุกไปเยี่ยวกันหมด นะครับอันนี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้เป็นคอนเสิร์ตที่นะครับต้องโกยผู้ชมเข้ามาดูเพราะว่าผู้คนเติมเบียร์กันบ่อยมากนะครับ โอ้ ขี้เมานะครับไม่น่าเชื่อ โอ้กล่าวว่าจะเอาให้ยู่แล้วก็ดูคอนเสิร์ตกันเลยใช่ไหมครับ โอ้ตาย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 
เหลือพลังไว้เพลงสุดท้ายๆด้วยนะครับผม
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ
ดีใจมากครับยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้
ขอบคุณมากครับ
นะครับโอ้โหแล้วก็ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่า คือผมเนี่ยไปซ้อมกับ ที เจ มาหลายครั้ง บรรยากาศในห้องซ้อมเครียดมากอยากให้ทุกคนตบมือเป็นกำลังใจให้กับ ที เจ ทีนึงได้ไหมครับโอ้โห คือ ซ้อมหนักจน วงดนตรีด้านหลังนะครับเมื่อไหร่จะปล่อยกลับบ้าน
เราไม่ใช่โกหกนะเรื่องจริงด้วยนะ
เรื่องจริง เรื่องจริงตอนผมเดินเข้าไปอะมือกลองตีแล้วก็พยายามชะเง้อแล้วอะเสร็จยังพี่เสร็จยังพี่ ลูกโทรมาตามแล้วเนี่ย
แล้ววันต่อมาเป็นเกา
โหนะครับแล้วก็มือกลองเป็นเกานะครับเสียงตบมือกับมือกลองเป็นเกาด้วยนะครับ
ใช่เมื่อกี้วิดหยิบคลิกผิดหลายจังหวะมากนะฮะ สงสัยตื่นเต้นแม้แต่อยู่ข้างหลังไม่ไม่เปิดตัวยังยังตื่นเต้นเลยนะ
เออเป็นไงผ่อนคลายยังดีขึ้นยัง
โอเคครับโอเคดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับผมก็เมื่อวาน
ดีขึ้นยัง
intense มากนะครับผมเพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมันออกมาตามที่ตัวเอง ดีไซน์และทุกคนดีไซน์กันไว้แต่ว่ามันก็มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็เลย ปลดปล่อยมันออกมาแล้วเมื่อวานเพราะฉะนั้นแสดงว่าวันนี้ผมไม่ร้องไห้หรอก
เอางี้นะ กูแทงสองหมื่นเลย พูดจริง คนที่จัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกทุกคนแม่งพูดอย่างเงี้ยถึงเวลาตอนจบเป็นหมา โอ้ รอดู เต็ม TikTok ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เฮ้ย ไม่เอานะมันเป็นมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาของเรา มันเป็น moment ของเราทุกคนวันนี้เขามาเพราะเขารักคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมาก
คนเขาต้องแต่งตัวสวยฝ่ารถติดมาใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากผม
enjoy enjoy
ผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆเลยคือ
นะครับ ครับ
ฮะ
ครับ
คือตื้นตันมากนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยเพราะว่า
ฮะ ครับ
พี่โอ๊ตกับผมรู้จักกันมานาน
ครับ
ตั้งแต่แบบเอ่อสมัยที่พี่โอ๊ตถ่ายรูปให้ผมจำได้ไหม
เป็นสิบปีแล้ว
ใช่
ครับไม่น่าเชื่อ
เขาบอกว่าเขามีรูปให้ด้วยขอดูรูปหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่เขาไปค้นรูปมานี่
อ๋อ
เป็นรูปที่พี่โอ๊ตถ่ายแล้วแท็กผมมาแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกันเหมือนแบบว่าผ่านอินสตาแกรมอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ใช่ตอนนั้นเป็น
เฮ้ย
แปลว่าอะไรแปลว่าอันนี้หล่อกว่าตอนปัจจุบันใช่ไหม
ตอนนั้น เฮ้ย หน้ามึงตอบใช้ได้เหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ โอ้โห
นี่อุตส่าห์ลดมาให้สิบกว่าโลแล้วไม่พออีกเหรอ
ไม่ มันซ้อมเยอะจนน้ำหนักลงจริงๆทุกครั้งที่เจอคือผอมลงผอมลงทุกวันนี้หล่อหรือยัง หล่อแล้วเนอะแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อผ่านมาสิบปีมึงลงสิบโลกูขึ้นเอาขึ้นเอาไม่หยุดเลย
ผมอดถ่ายไปให้แล้วอดถ่ายไปให้
อ่าโอเค โอเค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 
โอเค
ครับยินดีแล้วก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้ผมไม่มาอยู่บนเวทีนะ ผมก็จะนั่งดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ที เจ แน่นอนเพราะว่านี่เป็นศิลปินที่ผมรู้สึกว่า จริงๆผมเชียร์ มาหลายปีแล้วบอกว่าอยากให้มีคอนเสิร์ตใหญ่สักทีเพราะว่าเพลงก็ประสบความสำเร็จ งานการต่างๆไม่ว่าจะแต่งเพลงให้ใครก็ดังหมดฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองแล้วก็วันนี้ นอกจากแขกรับเชิญทุกคนแล้วก็ แฟนๆที่น่ารักนะครับได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับเสียงดังอีกครั้งให้กับ ที เจ ได้ไหมครับทุกคน ไม่ได้เครียดแล้ว Enjoy นี่มันถึงเวลาที่เรามันต้อง enjoy คือตอนนี้สิ่งที่น่าห่วงกว่าสุขภาพมึงคือกูจะเป็นหวัดไปด้วยไหม
งั้นเราอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคโอเค
ประมาณนี้แล้วเราจะร้องเพลงกันต่อไปโดยประมาณท่อนนี้
หรือว่าอย่าบอกอันนี้คือ mechanic น้ำตามึงตอนจบใช่ไหม อ๋อกล่าวว่าถ้าสมมติว่าไม่ร้องมึงกดปุ่มแล้วฝนลงอ๋อ
น้ำตา ร้องไปด้วย
โอ้ไอ้นี่ตั้งแต่อยู่วงการนานรู้เยอะด้วย
โอเค
โอเค
ก็มีอีกหนึ่งเพลงที่เราทำด้วยกันในอัลบั้ม
ครับ
Self Made นะครับแล้วก็ร้องด้วยกันน้อยมากไม่ค่อยได้ร้องเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไหนๆกันไหนๆแล้วขอร้องเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอยู่ก่อนนะฮะ
ยินดี
Let's go
Yeah.